วันนี้พาทุกคนมากินบุฟเฟ่ต์กันดีกว่าค่ะ ใครสายชาบูวันนี้โมจะพาทุกคนมาทานทั้งเนื้อวากิว ทั้งเนื้อ US Short Plate นะคะ โอ้โห บอกเลยวันนี้ฟินแน่นอนค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โห เรียกว่าพุงเนี่ยป่องมากๆเลยล่ะค่ะ
และนี่ค่ะก็คือเคล็ดลับพุงยุบของโมนั่นเองนะคะ กับตัวนี้ค่ะ อัลฟ่า คลอโรฟิลล์ พลัส นั่นเองบอกเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นคลอโรฟิลเนี่ยโมไว้ใจยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลย เขาสกัดตัวคลอโรฟิลนะคะ มาจากต้นอัลฟาลฟาค่ะ เขาเป็นพืชที่มีรากเนี่ยลึกลงไปใต้ดินกว่า 30 เมตรเลยนะทำให้พวกสารสกัดต่างๆ ที่ได้มาเนี่ยมันก็จะมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์มากกว่านั่นเองค่ะ เขาช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้ดีท็อกซ์พวกสารพิษตกค้างต่างๆ ในร่างกายนั่นเอง รวมไปถึงใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะโมแนะนำเลยทานหนึ่งแก้วก่อนนอนแบบนี้ตื่นเช้ามาพุงยุบแน่นอนค่ะ
ตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าแล้วก็พุงยุบแบบนี้แค่นี้ก็มั่นใจแล้วล่ะค่ะแหมตัวช่วยดีๆแบบนี้ก็ต้องมีติดบ้านนะคะกับ อัลฟ่า คลอโรฟิลล์ พลัส อยากได้สั่งได้เลยค่ะ